อ้าวบัดนี้มาฟังเรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขย ปีนั่นเฮ็ดนานำกันพ่อเฒ่ากับลูกเขย ฮอดยามลงนาก็ซ่อมแซมเถียงไร่เถียงนาแล้วบ่องใดหัวบ่องใดเพใดพังสิแอมจังใด วางแผนเรียบร้อยกะไปหาเก็บตองมาเฮ็ดฝาแหนบตองตัวบัดนี้หามท่อตองไปนำทางบัดนี้ลูกเขยก็หาแต่แนวแกล้งแนวเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวก็ทังเดี๋ยวก็ยู่พ่อเฒ่าไปนำทางพ่อเฒ่าก็เศร้าฟดไม้ไปนำทางบัดนี้ พอถ้าไปฮอดดงตองบัดนี้อะเอานี่ละพ่อเฮาท่านเอานี่ท่านแล้วทิศพ่อเฒ่าก็เลย พอถ้าว่าแล้วก็พากันเศร้ามีแห้งกินข้าวซะก่อน กำลังกินข้าวพ่อเฒ่าเลยว่า มีผักจักหน่อยคือสิดีเนาะทิศเอาบ่หันดูคือเห็นเศร้าหน้าเศร้าหลังอยู่ซั่นบ่แม่นเจ็บผักที่ซั่นพ่อซั่น ว่าซั่นพ่อเฒ่าก็เลยบ่ปากดอกฮู้อยู่ พอแต่กินข้าวแล้วมื้อนั้น พ่อเฒ่าก็เป็นผู้ขึ้น เจ็บเด้อทิศเจ็บเด้อพ่อสิขึ้นมื้อนี้ซั่น ไปขึ้นไปลูกเขยก็เจ็บอยู่ข้างล่าง โดนเติบลูกเขยก็ใส่หัวแล้วบาดนี้พ่อ ลูกไปขี่จักข้าวก่อนเด้อใกล้สิเต็มแล้วละเดี๋ยวจักหน่อยก็มาดอก เออพ่อเฒ่าก็เลย ลูกเขยก็ได้นะไปแล้วบาดนี้ ย่องแย่งเข้าไปใน ดอน พอท่านพ่อข้าวก็ ก้องก้อยออกมาอีกลูกเขย มาลอยลงท่อตอง ใส่หัวมันเข้าไป ลงไปนั่งในท่อตองแล้วเอาตองโป๊กเจ้าของไว้ตอน ส่วนพ่อเฒ่าว่าลูกเขยไปโดนไรห้องหาแล้วเทศมาเด้อเทศมาเด้อมาเด้อ เอิ้นหาจังใดก็บ่เห็น ลงมาแล้ว เมียคนมันก็นะเอาทิศขึ้นนั่นมา มัดท่อตองเรียบร้อยหัวขามาเด้อมาเด้อเมียนี่จากดิ พ่อเฒ่าก็เลย ยกท่อตองขึ้น โอ้นักตายแม่มันแถวนั้น หาไม้มาค้อนต่อไป แต่เสียและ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 เมียบ้านแล้วโอ้อาทิตย์นี่แม่ท่านจมให้ลูกเขย ลูกเขยก็ยิ้มอยู่ในท่อละ ที่ฮอดเถียงว่าไก่อยู่เด้ ไงแอ่แล่ละเล่าก็เลยตะลิตนศาสตร์ผู้พ่อเฒ่า ตั้งท่อตองลง ขึ้นไปนอนเทิงเถียงตัวบ้านนี้ ผู้เพิ่นลูกเขยอยู่ในท่อตองนั้น รู้สึกว่าสิมีมิตรซีรีก็ออกมาแล้วบ้านนี้ คือบ้านพ่อเฒ่าที่บ่เห็น พ่อเฒ่าบัดเห็นพอดีบ้านนี้โอ้ยมันคักคักเนาะ ลูกเขยนี่ท่าน เราบ่ปากดอก ตั้งใจว่าสิแก้แค้นคืนมื้ออื่นมื้อพุ่นละว่าซั่นแล้วว่า วางแผนไว้ในใจแล้วบาดนี้พ่อเฒ่า ยามมื้ออื่นมาก็พาลูกเขยไปเก็บตองอีก เอาตรงนี้ละพ่อ ลูกสิเป็นผู้ขึ้นดอกมื้อนี่พ่อเจ็บเด้อ เข้าแผนพ่อเฒ่าพอดี เฮ้ยก็ขึ้นเจ็บตองโยนลงมาพ่อเฒ่าเก็บอยู่ตาราง มึงเด้อบักทิดมึงเด้อมื้อนี้ท่านเข้าแก็บกูละ เก็บตองไปเก็บตองไปโดนเติบอันทิศ พ่อไปขี่จะเข้ากันเด้อ ลูกเขยว่าเออพ่อเฒ่าก็เข้าป่า กะว่าลูกเขยเผลอก็ย่องแยงย่องแยงออกมาแล้วบาดนี้ ผู้ลูกเขยก็ฮู้อยู่ทำท่าบ่เห็นมันเฒ่าไป พ่อเฒ่าก็ฟ้าวลงท่อตองแล้ว ผู้ลูกเขยก็ร้องเพลงเสยถึงต้นไม้พุ่น ปล่อยให้พ่อเฒ่าถมเจ้าของจนแล้ว จังทำท่าห้องเอิ้น มาเด้อพ่อมาเด้อบัดนี้เมียเด้อบัดนี้ ลงต้นไม้มาแล้วบัดนี้ พ่อเฒ่าก็ มันอยู่ในท่อนั่นละ ลูกเขยก็ เหยียบ ปิดก็สุยดังพ่อเฒ่าปัด นั่นมาตายแท้เฒ่าห่านี่แม่ ศูนย์ไว้ท่านนักก็นักไว้ท่อตองนี่ท่าน นั่นแล้วนั่นทัวเถียงหน้าเถียงเดียวนึง สิออกเฮียนก็ว่าให้ออกเว้ยศูนย์ไว้ท่าน เตะมันจักบาทกันนะท่านถึงจมมันลูกเขยก็เลย เขาเน็กกับพ้องกันนะ เมียนี่จากกันนะท่าน ไต่ท่อตองก็เซ่แล้วหนักหลายก็ทิ่มลงยันมึงเอาก็น่ะท่าน มันหนักแต่ทีบมึงอีกก็น่ะทีบมึงอีกก็น่ะพ่อเฒ่าอยู่ในหันโอ้ยพ่อสิตายเออ ลูกเขยก็ทึ่งยันทึ่งจริงทึ่งยอกทึ่งโยนมาว่านี่ แบกมาหอดสาน้ำแล้วว่านี่ หนักหามันไว้ท่อตองยันมึงอีกจักบาทกัน ยกขึ้นก็ ท่าน ตั้งไว้นี่แล้วเว้ยท่าน ตั้งไว้นี่เด้อท่อตองพ่อท่านลูกสิย่างก่อน พอตะย่างไปบ่พอข้าวแล้วว่าห้องกลับขึ้นมา ว้ายท่านผู้ใดขี่สร้างมานั่นระวังเหยียบท่อตองเด้อท่านพอเฒ่าได้ยินจังซั่นก็ดิ้นท่อตอมจิ้งกุมลุงกุมลุงตกน้ำตามโลดโอ้ยหาเบ้ยท่านพ่อเฒ่าว่านี่คุกลุกคุกลุกอยู่นี่ถ้าสิออกจากท่อตองได้บ่แปะตาย ยกท่อตองขึ้นน้ำผู้เดียวแล้วบัด ลูกเขยเห็นจังซั่นก็ย่างกลับขึ้นมาหาตัวเว้ยท่าน พ่อ ไปจังไดยังคือยังเปียกมอดยอดจังซั่นท่านโอ้ยมันฮ้อนเว้ยทิศท่าน ลงอาบน้ำนี่นะโอ้ยอาบน้ำก็อาบโพดอาบโพดเด้อส่งก็บ่ถอดเว้ยท่าน อาบฮอดท่อปานนั้นบ่เยอะท่านพ่อก็ย่านตองมันกรอบเนาะท่านเพิ่นแก้ตัวนะ เว้าแล้วก็ พากันหามท่อตองเมีย เย็นดีอยู่เด้อล่ะทิดยังเว้าอยู่พ่อเฒ่าลูกเขยเลยว่าโอ้ เย็นก็เย็นโลดนั่นแนวอาบน้ำว่าได้ตั้งใจอาบนั่นพ่อเฒ่านี่ บุญหูบ่วะ อ้าวจบเรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขย